ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ผ่านครึ่งทาง 4 นัดไปแล้ว และนี่คือ 5 ทีมใหญ่ที่มีโอกาสจอดป้ายในแชมเปี้ยนลีกเพียงรอบแบ่งกลุ่ม หากยังไม่เร่งฟอร์มเก่งให้กลับมา ทีมแรกแอร์เบไลป์ซิกฟอร์มของไลป์ซิกตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตหนักในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ปกติแล้วทัพกระทิงหนุ่มจะเป็นตัวโจ๊กเกอร์ที่คอยสร้างเซอร์ไพรส์ได้ตลอดในเวทียุโรปช่วงหลังๆ ค่อยๆไต่เต้าเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ไปโค่นทีมใหญ่ก็มีให้เห็นบ่อยครั้ง แต่ในครั้งนี้ไลป์ซิกดูจะอาการหนัก แม้ทีมจะอุดมไปด้วยนักเตะชื่อชั้นไม่ธรรมดามากมาย ทั้งเบนจามินเซสโก ลูอิสโอเปนดา ซาบี้ซีมอน อันโตนิโอนูซา และอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน แต่หากดูฟอร์มการเล่นในเวทีแชมเปี้ยนลีกไลป์ซิกปีนี้ต่ำกว่ามาตรฐานแบบสุดขั้ว การลงสนาม 4 นัดของพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย มีหนำซ้ำยังไม่มีสักคะแนนเดียวจากการลงเล่นทั้งหมด 4 เกม แถมลูกได้เสียยังติดลบไปอีกถึง 5 ประตู นับได้ว่าหลังจากนี้ถึงแม้จะชนะ 4 เกมรวด ก็ยังยากอยู่ดีที่จะติดอันดับไปเพย์ออฟ ทีมต่อมาม้าขาวสตุตการ์ดนี่คือทีมยักษ์ใหญ่ที่ตื่นกลับมาผงาดอีกครั้งในช่วงปีที่ผ่านมาหลังจากหลับไหลไปนาน ม้าขาวจบอันดับซีซั่นก่อนด้วยดีกรีรองแชมป์บุนเดสลีกาซึ่งการกลับมาลุยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งนี้นับว่าไม่ง่าย แต่สตุตการ์ดก็ทำได้ดีในช่วงแรกๆ ทั้งรูปแบบการเล่นฟอร์มของทีมรวมไปถึงทิศทาง แม้จะสู้เรอัลมาดริดในซานเตียโกเบอร์นาบิวได้อย่างสูสี และปราบยูเวนตุสได้คาลังแบบที่เรียกได้ว่านี่คือผลงานชิ้นโบแดง แต่หากมองดูสถานการณ์โดยภาพรวมในตารางคะแนนแล้ว สตุตการ์ดก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ในการเข้ารอบถัดไป เพราะตอนนี้ 4 นัดที่พวกเขาลงสนาม สตุตการ์ดเก็บได้เพียง 4 คะแนนแถมลูกได้เสียติดลบถึง 3 หลังอันดับ 27 ของตารางคะแนนอยู่ หากอยากเข้ารอบคงต้องหวังเก็บชัยให้ได้เกือบหมดในโปรแกรม 4 นัดที่เหลือ ทีมต่อมาเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมงเปแอสเชนับได้ว่าเป็นทีมใหญ่ที่อาการไม่ค่อยดีอีกทีมในแชมเปี้ยนลีกปีนี้ หลังจากไม่มีประธานเป้มนต์เสน่ห์ของปารีสก็ดูเปลี่ยนไป โดยเฉพาะในถ้วยหูใหญ่ของยุโรป นัดล่าสุดก็แพ้แอตมาดริดคาลัง ก่อนหน้านี้ก็มีแพ้อาร์เซนอลแบบทำประตูไม่ได้ ยังไม่นับเกมเสมอ PSV ไอโอเฟนในบ้านอีก ปารีสตอนนี้สถานการณ์น่ากังวลจริงๆ หากเปิดดูตารางคะแนนแล้ว ปารีสแซงต์แชร์กแมงของหลุยส์เอลิเก้มีเพียง 4 คะแนน แถมลูกได้เสียก็ลบไปอีก 2 แถมนัดหน้ายังต้องบุกเยือนบาเยิร์นมิวนิกถึงกรุงมิวนิกอีก และโปรแกรม 3 นัดที่ปารีสยังเหลืออยู่ในมือหากไม่นับเกมเจอพี่เสือ ปารีสต้องเจอกับเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นสตุตการ์ดที่ต้องการคะแนนเพื่อเข้ารอบ manchestercity รวมไปถึงเลสบูซาบวกที่ก็อยากได้คะแนนเช่นเดียวกัน แต่ละทีมที่กำลังจะรอคิวเจอกับปารีสล้วนเป็นทีมที่ต้องการทำคะแนนและทำอันดับแบบสุดๆ นับได้ว่าหากพลาดสะดุดขึ้นมาสัก 2 เกมแล้วก็เปเชอาจจอดป้ายในปีนี้เพียงรอบแบ่งกลุ่มเลยก็เป็นได้ ทีมต่อมาแอตเลติโกเดมาดริดฟอร์มของแอตมาดริดในปีนี้เอาจริงๆขึ้นขึ้นลงลงตอนแรกดูจะหมดลุ้นแล้วในแชมเปี้ยนลีกเพราะอาการไม่ค่อยดีแต่จู่ๆก็กลับมามีหวังลุ้นเข้ารอบได้อีกครั้งหลังจากที่พวกเขาบุกไปปราบปารีสคาปาร์คเดอแปงได้แต่หากเปิดดูสถานการณ์ในตารางคะแนนทัพตราหมีก็มีอาการที่น่าเป็นห่วงอยู่ไม่น้อยเพราะลงสนามไป4เกมมี6คะแนนแถมลูกได้เสียติดลบไป4เพราะโดนเบนฟิก้าจัดการไปเยอะซึ่งโปรแกรมหลังจากนี้หากอยากเข้ารอบแอตมาดริดก็ต้องเก็บแต้มให้ได้ทั้งหมดแต่จะมีกระดูกชิ้นโตอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นรวมไปถึงเลสบูซาวบวกคอยขวางทางอยู่ก็ต้องรอดูกันว่าแอตมาดริดของซิเมโอเน่จะรอดไปได้หรือไม่และทีมสุดท้ายราชันชุดขาวเลอันมาดริดเอาจริงๆมาดริดไม่ควรจะมาอยู่ในอันดับทีมที่มีโอกาสตกรอบเลยด้วยซ้ำชุดขาวที่มีดีกรีระดับแชมป์เก่าของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อซีซั่นก่อนและเป็นทีมที่มีเกียรติยศในถ้วยนี้มากที่สุดแต่สถานการณ์ในตอนนี้เลอันมาดริดต้องเจอกับบทพิสูจน์ที่ไม่ง่ายเพราะตอนนี้แข่งไปแล้ว4นัดมีเพียง6คะแนนลูกได้เสียบวก2ก็จริงแต่โปรแกรมการแข่งขันหลังจากนี้พูดตามตรงว่าโคตรหนักไหนจะต้องเจอกับ liverpool ในการบุกไปเยือนที่แอนฟิลด์ซึ่ง liverpool ตอนนี้ก็ฟอร์มลุกเป็นไฟหรือจะต้องไปเจอกับอาตาลันตาที่โคตรเขี้ยวและยังมีอีก2ทีมทั้งเรดบูลซาบวกที่ต้องการคะแนนในการเข้ารอบรวมไปถึงเจอน้องใหม่อย่างแบดที่ฟอร์มก็โคตรฮอตหากไปสะดุดสัก2นัดแล้วก็ราชันชุดขาวอาจไปก่อนเพื่อนในแชมเปี้ยนลีกรูปแบบใหม่ปีนี้ก็เป็นได้แต่ทีมอย่างชุดขาวบอกเลยครับว่าถ้วยนี้เขาถนัดประมาทพวกเขาไม่ได้อยู่แล้วเจอยากกว่านี้ก็เคยกลับมาได้ก็ต้องรอดูกันว่าครั้งนี้ราชันชุดขาวจะ comeback ได้หรือไม่เอาจริงๆนอกเหนือจาก5ทีมนี้ทีมอื่นๆก็มีนะครับหากฟอร์มหลุดไปก็มีสิทธิ์ตกรอบเช่นกันอาทิเช่นบาเยิร์นที่มี6คะแนนตอนนี้แม้สถานการณ์และฟอร์มจะดีขึ้นแต่ถ้าหากพลาดอีกในโปรแกรมที่เหลือก็บอกเลยว่ามีเหงื่อตกได้เหมือนกันหรือจะเป็นปีศาจแดงดำเอซีมิลานที่ฟอร์มก็ขึ้นขึ้นลงลงมี6คะแนนเช่นกันแต่โปรแกรมการแข่งขันหลังจากนี้ก็ไม่ได้หนักมากหรือจะเป็นในลายของเหยี่ยวลิสบอนเบนฟีก้าที่โดนพี่เสือจัดการไปในนัดที่แล้วก็ต้องรอดูกันว่าหลังจากที่พี่เสือสับไปนั้นเหยี่ยวลิสบอนตนนี้จะฟอร์มเป๋และรักษามาตรฐานในการเข้ารอบได้หรือไม่และนี่คือ5ทีมที่มีโอกาสตกรอบก่อนเพื่อนสำหรับรายชื่อทีมใหญ่ที่อาจจอดป้ายในรอบแบ่งกลุ่ม